วันนี้ POP News เอาข่าวเพลงไทย Update มาฝากกัน มาเริ่มกันที่ข่าวออกตัวแรงของน้ำชา ชีรณัฐยูสานนท์ที่เปลี่ยนลุคเป็นสาวเปรี้ยวสุดซ่า กับเพลงใหม่อยากจับเธอเปลือย แค่ชื่อเพลงก็ 18 บวกแล้วใช่ไหมล่ะคะ แถมแรงคูณ 2 ด้วย teaser ซึ่งน้ำชาอยู่ท่ามกลางบริวารหนุ่มๆเปลือยอก ยกขอบกางเกง แทบจะไม่อยากบรรยายกันเลยทีเดียว อยากรู้ว่าความจริงในใจที่น้ำชาอยากจะเปลือย จะเป็นแบบไหน จับตา MV ตัวเต็มๆให้ดี จะได้รู้กันไปเลยว่าเข้าข่ายเซ็นเซอร์หรือไม่
อยากจะลองจับเธอเปลือยเปลือยดูใจของเธอทีอยากจะดูใจเธอคิดว่ายังไงอยากจะช้อนอยากจะใช้ไปถึงลึกๆข้างในใจความจริงในใจที่เธอเอาไปซ่อน
แค่นั้นพอ แค่เท่านั้นพอ แค่นั้นพอให้วันให้คืนและเวลาที่มีเธอ นี่คือนิยามของศิลปินหน้าใหม่ Granite Chair กับเพลงสัมผัส ซิงเกิลสไตล์ Alternative Post Rock 1 ใน 10 เพลงคุณภาพจากโปรเจกต์ Spawn by Melody of Life สังกัด Spicy Disc ซึ่งมุมมองของเพลงนี้จะกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เคยได้รู้สึกรักใครสักคนในช่วงเวลาหนึ่ง ความรู้สึกเหล่านั้นก็หวนกลับมาพร้อมกับความรู้สึกดีๆเสมอ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถอยู่กับสิ่งเหล่านั้นได้ตลอดไปอยากรู้ว่าสัมผัสนี้จะเป็นอย่างไร อย่าลืมติดตามเพลงสัมผัส ซิงเกิลคุณภาพจาก Granite Chair เพื่อนๆสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องป๊อปของเราค่ะ
แค่เท่านั้นพอ แค่นั้นพอ วันและคืนและเวลามีเธอ
ทิ้งท้ายด้วยเพลงใหม่จากวง Cocktail ที่พวกเขาบอกเลยว่าจากหนึ่งประโยคเล็กๆ ที่ถูกตัดออกจากเพลงเธอทำให้ฉันเสียใจเมื่อหลายปีก่อน ถูกนำมาแต่งเติมขยายความจนกลายเป็นเพลง โปรดเถิดรัก ซิงเกิลลำดับที่ 3 ของ Cocktail ต่อจากเพลงคุกเข่าและน้ำตาสุดท้าย ถือว่าเพลงนี้เป็นเพลงร็อกบัลลาดฟอร์มใหญ่ที่สุดเท่าที่ Cocktail เคยทำมา งานนี้คงจะได้คำตอบกันละค่ะว่า ในเมื่อความรักทำให้มีทุกข์ เราจะรักไปเพื่ออะไร
บอกหน่อยเธอรักบอกว่าเป็นเช่นไร ฉันไม่เคยรู้ว่าทำไมฉันไม่เคยเข้าใจอะไรทำไมเมื่อมีรักฉันจึงต้องช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นขอได้ไหม บอกมาว่ารักคืออะไร บอกมาได้ไหมเป็นยังไง บอกมาได้ไหม
Audio Jungle.